ข้าวางชีวิตลงที่พระบาท พระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการ
พบกับรายการสบายสบายสไตล์สาวลาวนะคะ
พบกับรายการสบายสบายสาวลาวนะคะที่เป็นสวนประตูไทยนะคะ
สนับสนุนเครื่องค่ะ สนับสนุนโดยการบินไทยนะคะ
โดยการบินไทยนะคะเรานั่งรถของที่เข้ามานะคะ
สปอนเซอร์หลักของ 48 นะคะที่มาครั้งนี้ที่เรียกว่าต่างประเทศเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาที่อะไรคะพี่อ้อยว่า
สวนประตูชัยนะคะ ที่เป็นสวนนะคะสวนนั้นจะเป็น
พี่อ้อยเนี่ยชินกับภาษาต่างประเทศนะคะ
ใช่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหันกลับไปด้านหลังนะคะแพนก็ไปนะคะแพนไปค่ะแพนไปทันค่ะเป็นประตูชัยนะคะ
แพนกล้องไปค่ะ แพนไปเลยค่ะ จะเห็นนะคะ เราจะขึ้นไปต่อไปนี้เราจะไปขึ้นประตูนี้นะคะ ไปขึ้นประตูนี้นะคะที่เราก็จะไปเหนือจุดสูงสุดของเรียกว่าตรงนี้เป็นเวียงจันทร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับประเทศลาวนะคะ ตอนที่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศสก็ได้สร้างประตูนี้นะคะ ซึ่งจะผสมวัฒนธรรมของฝรั่งเศสแล้วก็ลาวเข้าด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เชิญพบกับ ประตูชัยนะคะต่อไปนี้ค่ะ
เอาเลยค่ะต่อเลยค่ะ
นะคะ ให้พูดอะไรก่อน ที่ทางท้ายก่อนนะคะ ยังไม่ถึงจุด เรียกว่าจุดสูงสุด เราจะไปเหนือจุดสูงสุดของเวียงจันทร์นะคะ ผ่านประตูชัยนะคะเชิญเลยค่ะ
โอ้กล้องตามไม่ทัน
ตามให้ทันนะคะ ยังขาดตูด ยังไม่สุดเลยค่ะ บรรยากาศได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่า 48 เนี่ยมาแบบคุ้มมากเลยนะคะ เดินทางมาว่ากินอิ่มปุ๊บนะคะ ขึ้นสูงต่อนะคะ ตอนนี้น้ำหนักลดแล้วนะคะ มา แพนกล้องมาค่ะ แพนกล้องมา สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นแม็กซ์สุดท้ายแล้วนะคะของเรียกว่าประตูชัยนะคะ ขึ้นมาบนสุดแล้วนะคะเหนือยอดแห่งนี้นะคะ ตรงนั้นนะคะ จุดสูงสุดนะคะเห็นได้นะคะ
ใครสามารถแปลถึงครับ
นี่คือนะคะเป็นที่ที่เราจะมาเที่ยวนะคะ หลังจากที่เดินทางมาช่วยเหลือ นะคะน้องๆที่หนองคายนะคะ
เกี่ยวกับอะไรกับประเทศเรา
ไปละ ฟ้าหายแล้วด้วย ฟ้าไม่ไหม
ขอด้วยโรงเรียนดอนจันทน์ค่ะ
ชีวิตนะ
เห็นไหม ดอนจันทน์
รู้เรื่อง
ไหนครับ
เนี่ยออกไปตรงนี้ เนี่ย ดอนจันทน์ เห็นไหม
ตึกขาวๆเหรอครับ นี่ตึกดอนจันทน์นะครับที่ประเทศลาว
ไหนบ้างค่ะวันนี้นะคะ โอ้เวียนหัว
กินมาแล้วเป็นไงคะคุณก้อยคะ กินมาเมื่อกี้แล้วขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋ออย่าออก
ข้าวรถยังครับย่อยยังครับข้าวย่อยยังครับ
ของก็ดีค่ะ
สามารถเห็นได้แต่ว่าเหนือ
ลงแล้วนะคะ
ออกไป อ่า อันนี้เป็น
สามสาวครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเลย
ตอนนี้ เริ่มแบบมันแล้วนะคะ ยิงสู้ตายค่ะ
โอ้โห นี่ครับดูนะครับนี่คือตัวประหลาดทั้งหลายนะครับกำลัง ก่อราวอยู่นะครับ
ทรงคอย พระองค์ท่านผู้ต่อชีวิตข้า พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป จะวันวานวันนี้เหมือนเดิม รักนิรันดร์พระองค์อยู่ตลอดไป ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซู ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวเป็นทางนั้น ความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้น ความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อไปด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์
ดูนะครับแต่ละคนกินข้าว
ถ่ายมาที่นี่หน่อยค่ะ ด้านนี้สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะประตูไซนะคะ ร้านข้าวแกงผู้หนุ่ม
ก่อนที่เคยทำสมัยหนุ่มตอนนั้นเนาะสมัย
แบบบ้านอ้อยไม่มีแบบนี้นะคะเพราะว่า
ตลกมากเลย
มีสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ถูกลงเรือน
ทำไม่ได้ยังไงไม่รู้ เอาลงแล้วเจ๊งเลย ไม่ได้เจ๊งคือ
แบว
อืม
จะทำวิธีกินนี่กินง่ายมากค่ะ
ถ่ายไปเลยไม่มีสายนี้ไม่ต้องลบทิ้ง
เราตรงร้าน
มีของเขามีไง
ดูแล้วก็
เฮ้ยตอนผมอยู่ที่นู่นมันห่อได้
ลองกินสิครับมันกินยังไงครับ
วิธีกินใช่ไหมคะ โอ๊ะ อะไรที่กินนี่แบบเป็นเราหมดเลยนะ
อ๋อเรียกว่าเขาเก็บเขาเรียกอะไรปากหม้อเนี่ย
วิธีกินใช่ไหมคะ เอาเข้าหมากค่ะกินได้อร่อยมาก
เขาเก็บปากหม้อ
อืมอืม
น้องคนนี้เหมือนตำรวจเนาะเจอตำรวจก่อนแล้ว
ผมออกเป็นทหาร
เอาเหรอ
ใช่เหรอ มีทหาร
ว่า เอา
ผมเพิ่งปลดมา
เขาให้เจอเป็น
พวกนี้รู้จักหมดเลย
รู้จักพี่เป็นด้วยเหรอครับ
เนี่ยรู้จักเป็นเนี่ย
จ่ายไม่เป็นค่ะ
เป็นรอดอนี่นะ
ผมเป็นเรามีอย่างเดียวเป็นรอดอ
เป็นรอดอ
เขาอยากรู้รอดอ
ไปที่ชอบเซลเป็นไงสมัย